สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องสำหรับคนรักรถที่อยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ รีวิวจริงสเปคจัดเต็มและการวิเคราะห์ที่เข้มข้นที่สุด ถ้าคุณคือคนที่ชอบรถยนต์อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นคือ BYD Shark 6 รุ่นปี 2027 ที่กำลังสร้างกระแสในตลาดรถกระบะทั่วโลก ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก BYD ที่เน้นทั้งพลังความประหยัดและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร Shark 6 ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งพลังงานสะอาดและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BYD Shark 6 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหรา เส้นสายของตัวรถคมชัดและดูดุดัน ฝากระโปรงหน้ามีมิติและกระจังหน้าปิดแบบเรียบตามสไตล์รถไฟฟ้า ผสานกับไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ให้ลุคอนาคตพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปแบบใหม่ที่โดดเด่นจากระยะไกล ด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายที่ดูสปอร์ต มีซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 20 นิ้วเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้มีความหนาแน่นแต่ยังดูทันสมัย ไฟท้าย LED เชื่อมต่อเต็มแถบพร้อมโลโก้ BYD ขนาดใหญ่เพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพรวมทั้งหมด เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร BYD Shark 6 ให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถ SUV ชั้นนำวัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงและแผงคอนโซลที่ตกแต่งด้วยลายไม้ผสมวัสดุ soft touch หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วแบบหมุนได้แนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบปฏิบัติการ DiLink ล่าสุดจาก BYD ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การนำทางและระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่น เบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางรองรับการนั่งสบายในทุกระยะทาง พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์คุณภาพที่ช่วยสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้สมบูรณ์แบบ ในด้านขุมพลัง BYD Shark 6 รุ่นปี 2027 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดย BYD เองเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้พลังรวมสูงสุดกว่า 430 แรงม้า แรงบิดมากกว่า 650 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถปรับแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังได้ตามสภาพถนน ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็น Blade Battery รุ่นใหม่จาก BYD ขนาดใหญ่ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า 120 กิโลเมตร และเมื่อใช้งานรวมกับเครื่องยนต์แบบไฮบริด จะสามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ต่อการชาร์จและเติมน้ำมัน 1 ครั้ง ระบบชาร์จเร็วสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 25 นาทีถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มีสมรรถนะการชาร์จเร็วที่สุดในตลาดตอนนี้ ในด้านสมรรถนะการขับขี่ BYD Shark 6 สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 5.8 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ ระบบกันสะเทือนเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทางโค้ง รวมถึงระบบเบรกไฟฟ้าที่ตอบสนองได้ดี และระบบควบคุมการทรงตัวที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคัน ในด้านความปลอดภัย BYD Shark 6 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศารวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ราคาของ BYD Shark 6 ปี 2027 เริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาทในตลาดเอเชีย และอาจสูงถึง 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากญี่ปุ่นและยุโรป BYD Shark 6 คือรถกระบะที่รวมเทคโนโลยีสมัยใหม่ สมรรถนะระดับสูงและความประหยัดในพลังงานไว้ในคันเดียว เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมืองอย่างลงตัว และเป็นอีกก้าวสำคัญของ BYD ที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถกระบะไฟฟ้าให้กลายเป็นอนาคตของตลาด ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข่าวสารรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่เกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วโลก